เคยสงสัยกันไหมคะว่าน้ำตาลทรายทั่วไปกับน้ำตาลทรายเบเกอรี่แตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องน้ำตาลกันนะคะ
น้ำตาลทรายทั่วไป
ก็คือลักษณะของเขาจะมีเม็ดใหญ่นะคะ หยาบแล้วก็แข็งนะ แล้วก็ละลายได้ในพวกประเภทน้ำชากาแฟนะคะ พวกนี้นะคะ ข้อดีของน้ำตาลประเภทนี้ก็คือหาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพง แต่จะบอกว่าน้ำตาลประเภทนี้นะคะ ถ้าเกิดเรานำมาใช้ทำขนม ลักษณะของเขาก็คือเนื้อสัมผัสก็ค่อนข้างที่จะกระด้างนะคะ เราก็ต้องเลือกว่าจะใช้ทำเป็นขนมเมนูอะไรสำหรับงานของเรานะคะ มาดูลักษณะทั่วไปของน้ำตาลทรายเบเกอรี่นะคะ ลักษณะของน้ำตาลทรายเบเกอรี่ ลักษณะของเขาคือเม็ดค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ แล้วก็ละลายได้ง่าย อันนี้เหมาะสำหรับการตีไข่ขาว โดยเฉพาะเวลาเราตีเมอแรงไข่ขาว มันจะทำให้ละลายง่าย แล้วก็ขึ้นฟูได้เร็วด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของน้ำตาลทรายเบเกอรี่นะคะ เวลาเราตีส่วนผสมกับเนยนะคะ หรือว่าเป็นพวกสปันเค้กต่างๆ การละลายได้ดี น้ำตาลทรายเบเกอรี่นะคะ ใช้เวลาน้อยในการตีนะคะ แต่ว่าราคาเขาค่อนข้างที่จะสูง บางพื้นที่ก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ เพราะฉะนั้นมีบางคนก็คือใช้น้ำตาลทรายโดยทั่วไป แล้วก็มาปั่นให้ละเอียด แล้วก็นำมาใช้งานได้เช่นกันค่ะ การเลือกใช้น้ำตาลทรายสำหรับมือใหม่เป็นอะไรที่สำคัญนะคะ เราต้องเลือกว่าเราจะใช้สำหรับเมนูอะไร ก็อยากจะให้ทุกคนรู้จักวิธีการเลือกซื้อน้ำตาล การเลือกใช้น้ำตาลให้เหมาะสมกับงานที่เราทำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามโสนน้อยเบเกอรี่ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ